สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นการลงทุนกันนะคะ วันนี้เราจะมาดูแนวโน้มครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ เราสกัดข้อมูลมาจากบทสัมภาษณ์ของคุณชยนนท์ รักกาญจนันท์จากฟินโนมีนานะคะ เป้าหมายก็คือเอออยากจะหาประเด็นที่น่าสนใจมาลองปรับกลยุทธ์ลงทุนให้เข้ากับสถานการณ์ตอนนี้กันค่ะ เริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลย ตลาดหุ้นโลกเอ่อดูเหมือนว่า upside มันเริ่มจำกัดแล้วนะคะ
ครับผม
โดยเฉพาะฝั่งสหรัฐเนี่ย valuation เหมือนจะตึงตัวมาก ๆ เลยค่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แพงเหมือนช่วงก่อนโควิดเลย
ใช่ครับ แต่ที่ต่างคือดอกเบี้ยตอนนี้สูงกว่าตอนนั้นเยอะมากนะครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่
มันเลยทำให้ valuation ยิ่งดูตึงตัวเข้าไปใหญ่
แล้วก็มีความไม่แน่นอนเรื่องเออนโยบายภาษีทรัมป์รออยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ บวกกับตัวเลขจ้างงานที่เริ่มแผ่วๆลงด้วย
อืม
เงินที่เข้ามาตอนนี้เลยเป็นลักษณะแบบว่า hot money ซะเยอะ คือเข้าเร็วออกเร็วไม่ได้อยู่นาน
โห งั้นถ้าเจาะไปที่หุ้นสหรัฐเลยอะคะ ถึงจะแพงแต่กระแส เอ ไอ ก็ยังแรงอยู่
ใช่เลยครับ กระแส เอ ไอ นี่ยังแรงมาก ๆ หุ้นกลุ่มเทคใหญ่ๆ หรือที่เรียกกันว่าเจ็ดนางฟ้าเนี่ย ก็ยังน่าสนใจนะครับ เพราะเขามีข้อมูลมีแพลตฟอร์มมหาศาลเลย ที่จำเป็นกับ เอ ไอ ผลประกอบการก็ยังดีอยู่
แต่ก็ต้องเลือกดี
ต้อง selective buy มากขึ้นครับ คือต้องเลือกเป็นตัวตัวๆไป เพราะประโยชน์จาก เอ ไอ มันยังกระจุกตัวอยู่ไม่กี่บริษัทเอง
ๆ อ๋อค่ะ เข้าใจเลยค่ะ เงินร้อนก็เลยวิ่งเข้าแต่กลุ่มนี้
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วถ้ามองออกไปนอกสหรัฐล่ะคะ พอจะมีโอกาสที่ไหนที่ได้อานิสงส์จาก เอ ไอ บ้างไหมคะ
มีอยู่ สาม ประเทศที่น่าจับตาครับ ว่าอาจจะได้ประโยชน์จาก เอ ไอ นอกเหนือจากสหรัฐหนึ่งก็คือไต้หวัน อันนี้ชัดเจนเรื่อง ที เอส เอ็ม ซี ผู้นำผลิตชิป
ค่ะ
สอง คือเกาหลีใต้ ที่มี เอส เค Hynix กับ Samsung ทำพวก Memory Chip ซึ่งสำคัญกับเซิร์ฟเวอร์ เอ ไอ มาก
อืม
แล้วก็ สาม คือญี่ปุ่นครับ อาจจะได้จากกลุ่ม ไอ โอ ที หรือพวกบริษัทผลิตอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์ อันนี้อาจจะเป็นคลื่นลูกต่อไป
น่าสนใจค่ะ แต่ก็ต้องดู valuation ด้วย
แน่นอนครับ ต้องดูความถูกแพงแล้วก็ผลกระทบเรื่องภาษีควบคู่กันไปด้วย
พูดถึง valuation แล้ว ถ้ามองหาหุ้นที่ยังไม่แพงในเอเชียตอนนี้ล่ะคะ มีตลาดไหนน่าสนใจบ้าง
ในเอเชียถ้าดูเรื่อง valuation ที่ยังน่าสนใจนะครับ ก็จะมีไทย เวียดนาม และก็จีน
ค่ะ
จีนเนี่ยถึงจะฟื้นขึ้นมาบ้างแต่ พี อี ทั้งแฮงเซ็งทั้งเอเชียก็ยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ย สิบ ปีอยู่นะครับ ทางฟิโนเมนาเขาก็เลยมอง neutral คือถือต่อได้แต่ยังไม่ซื้อเพิ่ม รอดูเรื่องภาษีให้ชัดก่อน
อ๋อ รอดูก่อน
ส่วนเวียดนามอันนี้น่าสนใจ ดัชนีทำ all time high ไปแล้ว แต่ พี อี เพิ่งจะ สิบ เท่าเองครับ ถือว่ายังไม่แพงเลย
โห แค่ สิบ เท่าเองเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็สุดท้ายตลาดหุ้นไทยเรานี่แหละครับ พี อี ต่ำมาก แถม Dividend Yield หรือปันผลเนี่ยสูง
ค่ะ
ก็เป็นเป้าหมายที่ดีในเวลาที่ตลาดพัฒนาแล้วอย่างสหรัฐมันแพง ๆ แบบนี้
พอพูดถึงภาษีทรัมป์อีกรอบ มันจะกระทบไทยกับเวียดนามมากน้อยแค่ไหนคะ พอมีรายละเอียดไหม
สำหรับไทยกับเวียดนามเอ่อดูเหมือนว่าจะรับมือได้ค่อนข้างดีนะครับ คาดว่าจะโดนประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม ก็ไม่แย่มาก
ไม่แย่ครับ แล้วอาจจะช่วยปลดล็อก valuation ที่กังวลกันมาก่อนหน้านี้ได้ด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอคะ
ส่วนยุโรปก็อาจจะได้ประโยชน์ เพราะอาจโดนภาษีน้อยกว่าคาด แต่ก็มีความเสี่ยงอื่นอย่างสงครามยูเครน แล้วนักลงทุนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่
แล้วประเทศไหนที่ควรระวังเป็นพิเศษคะ
ที่ต้องระวังมาก ๆ เลยคือบราซิลกับอินเดียครับ คาดว่าจะโดนสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
โห เยอะมาก
ครับ รวมถึงรัสเซียด้วยที่มีทั้งเรื่องภาษีกับมาตรการคว่ำบาตรเดิมอยู่แล้ว
กลับมาที่บ้านเราหุ้นไทยค่ะ valuation ดี ปันผลสูงแล้วกลยุทธ์ควรจะเป็นยังไงดีคะ
ตอนนี้ก็คงต้องเน้นไปที่หุ้นปันผลสูงแล้วครับ กลุ่มที่น่าสนใจก็อย่างเช่น ธนาคารขนาดกลาง ขนาดเล็ก หรือพวกหุ้นโทรคมนาคมบางตัว อสังหาบางบริษัทที่ราคายังไม่แพงมาก แต่ปันผลอย่างดีอยู่
มีตัวอย่างไหมคะ พอจะดูจากไหนได้บ้าง
อาจจะลองดูหุ้นในกลุ่ม เอช เอช ดี ก็ได้ครับ อันนั้นเขารวบรวมหุ้นปันผลสูงสม่ำเสมอมาให้แล้ว ตอนนี้ก็ยังมีหุ้นที่ให้ปันผลระดับ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ให้เห็นอยู่แล้วครับ
แล้วหุ้นกลุ่มไหนที่ควรเลี่ยงคะ
ควรจะเลี่ยงพวกหุ้นกลุ่มวัฏจักรหรือ cyclical stocks ไปก่อนครับ พวกที่ราคาเคลื่อนไหวตามเศรษฐกิจเยอะๆนะครับ เพราะภาพรวมเศรษฐกิจไทยเราก็เอ่อยังไม่ได้ฟื้นตัวชัดเจนขนาดนั้น
เข้าใจค่ะ นอกจากหุ้นแล้ว สินทรัพย์อื่นอย่างตราสารหนี้ล่ะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อืมเรื่องตราสารหนี้เนี่ยแม้จะมีแนวโน้มว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยปีนี้สักสองครั้ง ซึ่งปกติน่าจะดีต่อราคาบอนด์
ค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าตลาด price in ไปพอสมควร คือราคามันรับรู้ข่าวนี้ไปเยอะแล้ว บวกกับยังมีความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อที่อาจจะกลับมาได้อีก จากเรื่อง tariffs หรือกำแพงภาษีนะครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้อาจจะทำให้เฟดลังเลที่จะลดดอกเบี้ยได้เหมือนกัน ดังนั้นเออตอนนี้ก็เลยยังไม่แนะนำให้ซื้อเพิ่มครับสำหรับตราสารหนี้
แล้วทองคำล่ะคะ เห็นราคาขึ้นมาเยอะ
ทองคำนี้น่าสนใจมากครับในภาวะแบบนี้ จะเห็นว่าราคายืนเหนือแนวรับสำคัญต่อแถว สามพันสองร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ค่อนข้างดีเลย
อืม
แล้วก็มีข่าวธนาคารกลางจีนซื้อต่อเนื่อง แล้วในภาวะที่โลกมีความไม่แน่นอนสูงๆแบบนี้ การมีทองคำเป็น safe haven ติดพอร์ตไว้ ก็น่าจะช่วยได้เยอะครับ
ควรถือสัดส่วนประมาณเท่าไหร่ดีคะ
สำหรับคนที่ยังไม่มีหรือมีน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์อาจจะพิจารณาเพิ่มน้ำหนักเป็น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับ เป้าหมายปลายปีนี้ก็มองแถวๆ สามพันหกร้อย ถึง สามพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับ
ค่ะ สินทรัพย์สุดท้ายที่คนก็พูดถึงกันเยอะ คริปโตเคอเรนซีมองยังไงคะ
คริปโตผมว่ายังมีโอกาสเติบโตได้อีกนะครับ เพราะถือว่ายังอยู่ต้นน้ำของการพัฒนาและการยอมรับ มีปัจจัยหนุนที่น่าสนใจอย่างท่าทีของทรัมป์ที่อาจจะเปิดทางให้เข้าพอร์ต โฟร์โอวันเค ของคนอเมริกันได้ อันนั้นเม็ดเงินมหาศาลเลยนะ เกือบ เก้า ล้านล้านดอลลาร์
โหเยอะมาก
ใช่ครับ แล้วก็มีความคืบหน้าเรื่องกฎหมาย Stablecoin Act ที่จะช่วยเพิ่มการยอมรับ มีกรอบกำกับดูแลชัดเจนขึ้น
เหมาะกับการลงทุนไหมคะ
เหมาะสำหรับกระจายความเสี่ยงครับ แต่ด้วยความผันผวนที่ยังสูงอยู่ ก็ควรค่อยๆ ทยอยเข้าลงทุนมากกว่าครับ อย่าเพิ่งใส่ไปที่เดียวเยอะ
ญี่ปุ่น แล้วก็หาหุ้น value หุ้นปันผลสูงในเอเชียอย่างไทย เวียดนาม
ครับผม
ส่วนสินทรัพย์ทางเลือก ทองคำก็ดูเป็นตัวช่วยกระจายความเสี่ยงที่ดี คริปโตก็เป็นอีกทางเลือกสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงหน่อย
ถูกต้องเลยครับ แล้วก็มีประเด็นสุดท้ายที่อยากฝากให้ไปคิดกันต่อเล่นๆนะครับ คือในโลกยุคนี้ที่เทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ การเมืองเรื่องภาษี นโยบายการเงินมันเชื่อมโยงกันซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ นิยามของคำว่าสินทรัพย์ปลอดภัย หรือ Safe Haven ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างทองคำเนี่ย ในอนาคตมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่เราเคยเข้าใจได้หรือเปล่าจะเปลี่ยนไปอย่างไร
อืม น่าคิดมากเลยค่ะ
ครับ อันนี้เป็นคำถามสำคัญที่นักลงทุนน่าจะเก็บไปพิจารณากันในระยะยาวดูครับ